ถูกแล้วไงอะ เอาได้ เอาสแกนได้เหรอ มือแดงอะนะ ทีมเอาไม่ได้ อ๋อ ทำอะไรอะ มันกำลังทำอะไรนี่ โอ้ ถุงมือแดงอัปเกรด เปลี่ยนได้แล้วนี่ไง เอามันซ่อมทั้งมือเลยซ่อมทุกอย่างเลยดีกว่า แล้วมือนี้มันต่างกับมือยังไง สามารถจับ โอ้ ฮัลโหล ทางนี้บ่ ใช่ทางนี้แหละ อ๋อต้องเดินเข้าไปคุณจะเปิด โอ้แล้วลงไปไงโอ้ อย่างนี้ ไหลมาแล้ว <coughs> โอเค โอ้ไม่พี่สิ <laughs> ทางนี้เหรอ ถูกทั้งนั้นอะ อ๋อประตูเปิดแล้ว ฮอปปี้สวัสดี อ๋อมาถึงที่นี่แล้ว เต้นโยกซ้ายไปไปมา ได้ อันนี้คืออะไรห้องให้ทดสอบกระโดดเล่นเหรอ ห้องกระโดดเล่นใช่ไหม ใช่ห้องกระโดดเล่นอ๋อห้องเก็บเทป เทปม่วง หืม สวัสดี ฮักกี้บักกี้ตัวจิ๋ว ทางเข้ามึงก็ทรมานเหลือเกิน
Just a little door on the outside of the machine.
ยังไง
Use the Omni.
อือฮึ
Whenever you're ready, flip the breaker.
<laughs> ท่านรู้เลยนะ
But be aware, while it's down, so are Safe Haven's defenses.
อ่ะฮะ
Meaning whatever's out there has nothing keeping it there. We'll have to be quick.
ยังไงเอ่ย อ๋อต้องดูสวิตช์ก่อน
Grab and good.
โอเค
Now use the Omni-tool to override the generator's chipset protocol,
ทางนี้ก่อน
so we can pull it!
อะไรวะ แล้วไงต่อ ไงต่อหรือ
Nice.
อ๋อ
Now put in a new one.
ตั้งนานมึงเพิ่งสอบว่าให้ตอบยังไงเหรอ กูอยากจะร้องไห้ ไม่ตอบไม่บอกพรุ่งนี้เลยวะ ตบมือกูทำไม ทำไมตบมือกันนะ อ่ะจู่ๆก็ฉลองกันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉลองกันเลยเขาเปิดไฟอ่ะ
Dog Day says, fetch!
เย่เอาไปด้วย เอาไปด้วย ไม่ โอ้นอนนี่ด้วย แคทแนบด็อกเดย์ ขึ้นลิฟต์ไปเหรอ งงไง ไม่จริงหรอกเพราะทุกคนต้องปลอดภัยเพราะเราเป็นเพื่อนเพราะมันเป็นเพื่อนเราต่างหากล่ะ ที่ปลอดภัยคือที่ที่เราปลอดภัย ใช่ อันนี้โน้ตไม่ได้เก็บหรอตอนนั้นนึกว่าเก็บไปแล้ว
1322. Specifically, 1322B,
น่าจะใหญ่ไปนะ
the Home Sweet Home. Aforesaid interruptions have been well above average
หรือฟันเฟืองอื่นอีกปะ
in game station examinations.
อาจจะมีฟันเฟืองอื่นอีก
So, in spite of
นี่ไงจริงด้วย
concerns, in Dr. Sawyer's eyes, Kevin is ideal for the project.
ยังไงได้แล้ว
However,
ฮะ
move forward.
อ่าฮะอ่าฮะ แม่ง่ายจังเลยเฮ้ ห้องเดิมนะ โอเคที่เดิม ทางนี้ปะตอนหน้าไปทางนี้เราไม่เคยมาทางนี้ แหลกโหลดแน่นอน ใช่อ๋อ โหลดยังงี้ ไปไหนไปไหน ไอ้นี่มัน C4 นี่ เอา C4 ไปไหน ว้าว มันมาไงวะ ยิงเลยนกอีกาอ่ะ ไอ้จระเข้ ต้องถือปืนแหละ ทำไมอย่างนี้ จู่ๆก็เดินมา C4 ฮักกี้วักกี้ชิว โอ้ย มาไงมาไงมาไงวะไม่ข้างข่าวไม่กลัวไฟเหรอ ไฟหมดแล้วนะ โอ้โห <laughs> ดักอย่างนี้ไป เฮ้ยมาไงเนี่ย ไม่ใช่อยู่ในท่อเหรอ อ๋อนี่ไง นี่ไงติดตามสอนนี่โอเคเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วติดตามนี่เอง อ่ะฮะ Start the gas กด ไหนอะ เปิดวาล์วด้วยแมนนวลเหรอ เปิดวาล์ว เปิดยังไงเอ่ยอ๋อ อย่างนี้ปะ ใช่ไหม อ๋อเหลือ C อ๋อ C ได้แล้วนี่ไง ก็กลายเป็นไฟสีเขียว แล้วก็นี่หล่นลงมาใช่ไหม อ๋อได้ไง หมาเห่าเลยกูตอนนี้ กด อ๋อ มึงสแกนก่อน โอ้ย Fix the door Fix the door แต่ตรงนี้มีเฟืองอยู่ ทำไมไม่ติดอะ ทำไมไม่เกาะ เอออ๋ออยู่นู้นไม่มองไม่เห็น ไปแล้ว ลงทางนี้ มั่วทางแล้วกู เอามาไงเนี่ย เปิดประตู ยิงแม่งไล่ไปเปิดประตูสิอ้อย อยู่กูรีบพึ่งมารีบมาโคช้าไป เกือบตาย กลับมาที่เดิม โอ้
The prototype. I lost track of him in the tunnels.
What?
Have you seen him? Was he at the foundation? Or was he...
โปรโตไทป์หลุดเหรอ
What? What's going on? I let him away, didn't I? The generator's fine. It's...
What? ไม่นะ
Oh, no.
อะไร Return Safe Haven อะไรจะมานี่โปรโตไทป์เหรอ จะเปิดเผยใช่หรือไม่ เราเปิดเผยมานานแล้ว เฮ้ยมันมาไงอะ ว่าเสียงใคร นี่ไง วิ่ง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 เสียงใครเสียงใครร้องอะไร Crafty ไม่ Hoppy แคทแนบ ไม่ แคทแนบหัวขาด
I'm sorry.
เอา ทุกคนตายหมด
I'm so, so sorry. I failed you. I was never what any of you needed.
ทุกคนตายหมดเลย
I was only made to hurt things. My fault. My fault. Hurt. Everything
What?
hurts. Hurt back. Always hurt back.
ระวังเดี๋ยวไข่มันกระเพื่อม
Parents, scientists, everyone have to.
โกรธทำไมเราแค่ระเบิดเฉยๆนี่
My pet. He killed my pet.
ทำไมแกไม่เอาตุ๊กตาไปซ่อนก่อนล่ะแล้วค่อยเอาไประเบิดที่หลัง
You. It all started with you.
No
You and her.
เราไม่ต้องการฆ่าพวก
It was you
มันแต่เราต้องการที่จะช่วยมันต่างหากเรา
who ruined everything!
ไม่ต้องการจะฆ่าพวกมันนี่
No, no, that's not true. They jump-started the generator. They destroyed everything! I'll kill you!
เอา อ๋อ อ้าว อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนี่ยเป็นคนละตัวหรือเปล่าเออเป็นคนละตัว อาจถูกครอบงำก็ได้ไงถูกครอบงำ อิว อันนั้นคือหน้าที่แท้จริงของมันเหรอ นั่นมันแย่มากสุดไปเลย มัน มันมีคนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ วิ่งกูต้องวิ่งเองด้วยใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหมใช่ <laughs> งั้นต้องไปยังไงอย่างนี้เหรอ อ๋อ เอาลอยมาขึ้นลิฟต์อ้าว โอ้ มือมันยืดได้เหมือนเราอ่าฮะแต่ไม่มีแรงเท่าเราหรอก ไม่ มันต้องเป็นคน มันต้องมาที่มันแล้วทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ยโอ้ยโคตรแหลกเลย เฮ้ยมันแหลกสุดๆแหลกมาก อ้าว อ้าว มาเหรอเจม จอสว่างไปแล้ว โอเคแล้วทำไง ก็ ไป วู้ฮู้ เอา map ไม่โหลด map ไม่โหลด โอ้ยเยี่ยมมากเลย map ไม่โหลดโว้ย ไปทางขวา เฮ้ยอยู่มันก็เกิดได้แย่มาก อ้าว
Couldn't save
ไปแล้วเว้ยไปแบบแหลกๆนี่แหละไปแบบ frame drop เลยกูไปแบบแหลกๆเลย ไปแบบแหลกๆนี่แหละเอ้ยแหลกๆอ้าว
Hate her! Hate everything!
อย่ามาเกลียดกูกูทำอะไรผิด ค่อยๆไป เอ้ยอย่าจับกูปล่อย เออนั่นแหละ ยินทับใส่เป็นไงล่ะมึง แล้วสรุปทีวีนั้นคือตายใช่ไหมทีวีอ่ะหรือยังไงให้มันหายไปเลย เกะกะ เปิดประตู ฉันไม่ได้ฆ่าเขาตายกันเอง ฉันไม่ผิดนี่ เขาตายกันเองนี่เจมส์จะไม่ผิด มันแหลกมากเลย โคตรแหลก30 เฟรมตอนนี้เล่นเกม30 เฟรม ไปเลยเว้ย หรือว่าเมื่อกี้ให้ยิงใช่ไหม เย่ <laughs> อันนี้ไปไงออกข้างล่าง โอ้ยโดนฟรีตัวเองฟรีตัวเอง จะตายเพราะโดนฟรีตัวเอง <laughs> จะตายเพราะฟรีตัวเอง มือเยอะจังวะ มืองอกเยอะงี้ วิ่งยาวแล้วโว้ยไม่มองหลังหรอกมองทำไมวะ มองให้เสียเวลาหลัง ไม่อย่าวิ่งกู เอามันโดดขึ้นไปบนนู้น กูฟรีตัวเองแท้ๆ ต้องแช่แข็งมันเหรอแช่ยังไงเอ่ย
Everything's too loud! Too loud!
จับกูได้ไง จับกูสิ มันบอดีเดอร์ รอมา รอมา เอ้ยมันคาบไปด้วยมันคาบไปด้วย เฮ้ยมันยกไปด้วยเฮ้ยมันยกได้ยังไง โอ้ยมาไงวะ พี่จ้า โอเคขอติดมาด้วย แน่ แล้วก็ดึงลงมา อย่างนั้น นั่นแหละวิ่งมา จะโดดไปไหนเล่า ยิงลงมาได้ไหมยิงให้มันลงมายิงลงมานี่ ลงมา ยิงไปดิ ยิงได้แค่นี้อ๋อมันระเบิด32ด้วย โอ้ ถ้าแน่ดักหน้าเหรอ กระโจกแล้วสิ ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้น่าจะดีเหมือนกันนะ จิกหน้ามัน เฮ้ยมึงจับสองต่อได้ยังไง มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะ อ้าววันนี้ตัดแล้วเหรอ ไม่มีให้กูแล้วจะไปขึ้นสีเขียวทำไม หลบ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  ไม่ต้องมาเกาะกูเอ้ยมันจับสองต่อได้ยังไง เอาอะไรวะ Nope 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 โอเคจับสามมือแล้ว นั่นแหละแช่แข็งมันแล้วก็เลื่อยแม่งเลย อ่ะ ตายใช่ไหม ยี น้ำมันเป็นเหลว ไฟเขียวมาแล้ว อ่ะ ไงต่อ อ่ะ เฮ้ย
You!
มันยังไม่ตายอีกเหรอ
Poppy! It's all your fault!
ตายปลอมได้ยังไง
I'm going to kill you! Kill everyone!
อ่ะ เอ้า ไม่ดีมะ เงียบ
Can't trust anyone! The gentle voices lie!
ตายซะ ตีน้ำมัน
You lie!
ปั้นให้เท่กว่านี้ก็ไม่เอา จะชอบไปปั้น
I tried to be better.
ลุงอ้วน
To be who they needed.
ตายซะ
Not smart enough. Not good enough. Not...
ตาย โอ้หมวกหล่น
I'm sorry. I'm sorry.
ขอหมวกได้ไหมเอาไปใส่เล่นน่ะ ได้ปะ <laughs> ไปละลาก่อนที่น้ำมัน หวังว่าแกจะเป็นเด็กดีมากกว่านี้นะ ไปละ นี่กราฟิกต่ำยังแหลกขนาดนี้ โอ้ ไอ้ทางนี้เราเคยมาไหม
Hug a day keeps the monsters away.
ตัวอี้ ไปแล้วเราอี้บ๊ายบาย โอ้
Ollie! Ollie!
ไม่สวยปรับแป๊บ ไป สวยแล้ว
You hear me? Ollie!
<laughs> ไม่ใช่คนดีถ้าเราฆ่าเพื่อนเขาต้องไว้ใจ
You.
เราสิ
What did you do?
ต้องปล่อยเราสิ
Why did you kill Doey? Do you even understand what happened? The prototype, he... Did you even plant the explosives? Ollie! Ollie, answer me! Please. Ollie, something's gone horribly wrong. The safe haven...
Shelf ventilation block B6. Is this where you are, Poppy?
What?
What?
Stay where you are.
And listen closely. You're not going to run.
ถึงขั้นกลัวเหรอ
You're not going to fight. The charade is over.
Who is this?
An obvious question with an obvious answer.
You. What did you do with Ollie?
I'm right here, Poppy.
For you.
I'll always
be here.
หรือว่าออลลี่คือโปรโตไทป์หรือเปล่าที่ปลอมเสียง
The doctor, Catnap, Mommy and Huggy, they're all dead.
เป็นไป ได้ไหม
You have nothing now. No one. And soon, you'll have less than that.
Stop that.
You don't need to pretend anymore.
โอ้ เสียงโปรโตไทป์
Poppy.
ที่ผ่านมา โปรโตไทป์ปลอมเป็นออล
You don't need to play at being stronger than you are.
ลี่ โอ้ my god
You can come home.
ตกใจมากเลย
How much do you know?
Everything.
This isn't right. All those years. Was there ever an Ollie?
Yes, there was.
But that was a very long time ago. Let me tell you what comes next.
เสียงอะไรวะ
I'm going to
Come up there.
And I'm going to
find you.
เสียงอะไร
Your collaborators. The few you have left, they will be dealt with.
What are you going to do with me?
ไม่เขายังไว้ใจได้อยู่ เขายังไว้ใจได้อยู่เห็นไหมนี่ยังไว้ใจได้อยู่เนี่ย
I've got something special in mind.
I prepared it just for you.
เขาคุยกับเราไปว่าเราต้องไว้ใจได้
And this one.
You will never want to leave.
No. No, no, no. This entire time.
What
This entire time.
มันคือเสียงอะไรเสียงใครเดินอะไร
Lied to me!
Only because you've kept
Missing the
point. I've taken the liberty of retrieving those explosives from the Foundation.
มาอยู่ข้างบนเห รอ
Thanks for collecting.
Those, by the way. I've put them to good use. I admit, though, I'm disappointed.
After all that time in your case, I'd hoped you'd see things
Differently. Don't you understand?
Always been about you.
And we Poppy. What we
มันปลอมไปทุกคนได้เลยนี่หว่า
That's not a truth that can be
โปรโตไทป์มัน ปลอมเสียงทุกคนเลย หรือว่าเสียงที่ทุกอย่างที่เราได้ยินมาเป็นเสียง prototype หมดหรือเปล่านะพวกผ่านทางมือถือพวกอะไรพวกนี้
much more.
เป็นไปได้ไหม
Prototype. Please.
It's time to come home.
Poppy.
It's time to come home.
I can't go back in the case. I can't. I'm sorry.
อ๋อวิ่งไปแล้ว อ้าวคิสซี่เวซี่ คิสซี่ถูกทิ้ง
Some friend, huh?
Don't worry, I'll find her.
As for you two, try to land on your feet.
เอ้า อะ คิสซี่แขนหักแขนขาด โอ้เราโอ้โหไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยมึงไม่ตายได้ยังไงบอกกูที <laughs> เป็นกูตายแล้วนะ ยังไม่จบอีกเหรอ หรือว่า ตัดจบตรงนั้นแบบให้งงๆอ่ะ What โอ้ประตูเปิด สวนดอกไม้ ก็คือสวนดอกไม้ อ่ะฮะ อือฮึ เสียงอะไร โอ้ มันคือเสียงอะไร อ๋อแก๊ปแพ็ค ไม่ใส่นี่เหรอ
Hi,
Playtime
my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're seeing this, you must be very, very lost. Well,
เสียงอะไร เดิน
rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell him you're lost.
แก๊ปแพ็คมันทำมันแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอแก๊ปแพ็ค
They'll be glad to help.
เนี่ย ถ้าเรามีไว้ที่บ้านจะปลอดภัยไหม
<laughs> All right, all right. <laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here. This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
เสียงอะไรข้างนอก ทำไมข้างนอกมีแก๊สรั่ว
And someone finds you down here, you will be shot.
ไหลอะ
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
อันนี้ใช่เสียง โปรโตไทป์ไหม
No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
อ๋อเดินมาพอดี นั่นมัน
So if anyone's home, they know exactly where you are.
คิสซี่
Pretty nifty, huh?
หรือฮักกี้
Security is very important to us here.
คิสซี่
If I were you, I'd start running.
นั่นมันคิสซี่นี่ไม่ ฮักกี้ ฮักกี้วักกี้ยังไม่ตาย What ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะไลไว้เจอกันใหม่คราวหน้าจะไลฟ์เกมอะไรก็บ๊ายบายติดตามไปด้วย ติดตามไว้เดี๋ยวจะมีไลฟ์มาเองโดยที่แบบไม่รู้ตัว